อืม
คนนี้พุงใหญ่กว่า คนนู้นหัวใหญ่กว่า เช็ดหน้าหน่อยค่ะอันนี้แน่เอ้ยหม่ามี้บริการคุณอัญญาลินคะ
เออ
เดี๋ยวให้คะแนนหม่ามี้ด้วยนะคะ ตอนจบนะคะ อย่าร้องนะคะ ชื่อสระผมนะคะ โอ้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  สระผมนะคะ สระผม
ก็ยิ้มอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บอกยาก เอ๊ะ พอใจแหละ หน้าอย่างเงี้ย
พอใจไหม อมยิ้มตลอดเลยนะ
ใครสระผมให้อัญญาคะ หม่ามี้เหรอ ใช่ไหม แล้วหม่ามี้ใช่ไหม อีกหน่อยหนูไปดูนะหม่ามี้อาบน้ำให้อย่างนี้ทุกวันเลยนะ เอ้ย
หน้านิ่งเนี่ยอุ้ย อืมยิ้มเหรอลูก ชอบเหรอแบบนี้อาบน้ำให้ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบก็ได้ค่ะ ชอบนิดนึง
อืม โอเคแล้วล่ะ